สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยจ้า เย็นค่ะเย็น นะก็บอกว่า15องศานะทุกคน15องศาอากาศเย็น ดาด้าเจออะไร FC
ดอก
ดาด้าบอกว่าเจอมวลเห็ดบอก
เห็ดนอกฤดู
เห็ด <laughs> มหาชน
ไม่เห็ดเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะเห็ดเท้าช้าง
อ้าว วันนี้ จะไปกกอกเปล่าวันนี้
อ๋อไม่ไปแล้วค่ะ
สรุปแล้วไม่ได้ไปแล้ว
จ้ะ
อ๋อ
คือไม่ไปแล้วเดี๋ยวเราไป
ไม่ไปแล้ว
พร้อมน้องปุ๊
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ แล้ว
ไปทีเดียวเลย
อ๋อ ไปพร้อมปุ๊
เออไปวันที่
อ่ะก็คือเหมือนกัน
30แล้วเจ้าไปวันไหน
อ้าวก็ประมาณนั้นเลย
เหรอ
<laughs>
เออ
กันก่อน
เอออยู่ดูแลคุณพี่กัน
โอเค
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะก็ ไม่ วันนี้ป้าจะไปรับแอดมินเนาะ
จ้า
แต่ว่าดาด้านะ ไม่ได้ไปนะ FC
อ๋อไม่ไปค่ะ
เดี๋ยวไปพร้อมปุ๊นะฮะ
ไปพร้อม
ครับวันนี้ นะวันนี้ลูกสาวแข่ง แข่งลีดนะคะแข่งเป็นทีม แล้วก็แข่งเป็นทีมนะทีมเขานะทีมเขาก็มีนะคะจ้ะ ไม่รู้ว่าที่อื่นมาแข่งด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเพราะเรายังไม่ได้ไปดูเลยนะเมื่อวานนี้ก็แข่งกีฬา ไม่รู้เขาแข่งอะไรไม่รู้เขาไปชนะนะทีมเขาได้ที่หนึ่ง นะเราก็ยังไม่ได้ไปดู <laughs> แต่วันนี้นะ วันนี้เขาก็อยากให้แม่ไป วันนี้น้องฟางบอกแม่ต้องไปดูหนูนะต้องไปดูหนู แข่งลีดนะวันนี้เราก็มีการเดินขบวนตอนเช้าด้วยนะเดินขบวนตอนเช้าน่าจะประมาณเริ่มประมาณ9 โมงหรือ9 โมงและ10 โมงก็วกไปที่โรงเรียนนะคะจ้ะ บอกว่าเดี๋ยวแม่ไปนะเพราะว่า เขาแข่งไปหลายวันแล้วแหละนะกีฬานะคะจ้ะ วันนี้ก็แข่งลีดนะคะเดี๋ยวไปเชียร์ลูกสาว เดี๋ยวยังไงจะถ่ายคลิปให้ FC ดูนะช่องนะ นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเที่ยวปีใหม่เด้อนะกรุงเทพไม่หนาวเลยร้อน อ่ะนะจะมีทีมงานเราไปเชียร์กีฬาแล้ว นะจะมีทีมงานเราไปเชียร์กีฬาที่วานอนนะตอนนี้
ผัวด้วยพี่แอน หนูมีผัว
เอ๊ะเอ๊ะ
ผัวหนูตัวใหญ่เท่านี้
ไอ้ผู้
หนูไม่เหมือนพี่นะ พี่ไม่มีไขมันพี่ผอมพี่สวยพี่ไม่มีผัวแต่หนูนะมีผัว
เออ เออ เออ
ผัวหนูในตัวใหญ่เท่านี้ด้วยและหนูก็กอดกันทุกวันและไขมันหนูก็เยอะหนูก็ตัวใหญ่เท่านี้
เออ เออ
โอ้จะไปเก็บเห็ดนะ สงสารคนที่อยู่คนเดียวหน่อยสิ
เดี๋ยว โอ้ โห บิวสิจนแบบนะฮะ
ฮะ หนูวางไว้ตรงนั้นเผื่อเขาอยากเอากระบะ
อ่ะ ไปแล้วทีมงาน ไปแล้วอ่ะมีใครไปอีก
ไม่รู้เดี๋ยวนั่ง
เอามี
นั่งแป๊บนึงเปลี่ยนใจไม่ได้นะเพราะว่าเขาไปรถเก๋ง
<laughs> เอา
ไปทิ้งไว้ร้านโทรศัพท์เนาะ โทรศัพท์ไหนวานอน
เอา
เขาเปิดแล้วเหรอ
<laughs>
ไม่รู้
ไอ้ปุ๊
ไปกินต้ม
FC หัวเราะ
อุ้ยร้านนั้นอร่อยพี่
อ่ะทีมงานเดินทางไปเชียร์กีฬา
มันร้อน
นะน้องน้ำมนต์ที่โรงเรียนวานอนนะทุกคน ไปแล้วไปแล้ว มีใครไปบ้างเสือพาไปปุ๊ แล้วก็ป้าถ่ายบ้านป้าถ่ายบ้านบอกเอาไปทิ้งไว้ตรงร้านโทรศัพท์ <laughs> นี่ค่ะต้นไม้จุดตรงนี้นะทุกคน เนี่ยที่ลุงพาเราปลูกไว้ตอนนี้ก็โตขึ้นแล้ว นะคะเราต้องรดนะเดี๋ยวถ้า ลุงกลับมา <laughs> ไม่ทราบค่ะ ไป เดี๋ยวเราก็มาทางฝั่งนี้ แดดโอ้โหแดดเปรี้ยงๆเลยท่านผู้ชม นะแดดเปรี้ยงๆเลย อากาศเย็นเราก็เล่นน้ำ อากาศหนาวเราก็เล่นน้ำ อันนี้นานๆรดทีนะจ๊ะ มาไป FC ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ยังอยู่ด้วยกัน นะที่ยังมาให้กำลังใจกันทุกวันทุกวันนะเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความห่วงใยนะคะ ที่ FC มีให้กับเราเนาะ นะ นี่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ต้นไม้ถ้าไม่รดมันมันก็เหี่ยวเฉานะทุกคน นะมันก็จะเหี่ยวเฉา เหมือนคนถ้าไม่ได้อาบน้ำมันก็จะแห้ง <laughs> นะ คนถ้าไม่ได้ทาโลชั่นก็จะผิวแห้งนะถ้าไม่ได้ดื่มน้ำก็จะคอแห้ง นะต้นไม้ก็เหมือนกัน นะเพียงแต่ว่าต้นไม้เนี่ยเขาไม่เหมือนร่างกายของคนเนาะนะถ้าร่างกายของคนต้องกินข้าวทุกวัน นะคะแต่ถ้าต้นไม้เนี่ยไม่ได้รดน้ำ1 วัน 2 วัน 3 วันมันก็อยู่ได้นะคะมันก็อยู่ได้ นะคะมันก็อยู่ได้แต่ถ้าร่างกายเราไม่ได้กินข้าวใช่ไหม ไม่ได้กินข้าวไม่ได้ดื่มน้ำวันหนึ่งเนี่ยร่างกายเราอยู่ไม่ได้ นะคะ เราก็จะเหนื่อยอ่อนเพลียนะหมดเรี่ยวหมดแรง นะ ต้นไม้เนี่ยมันอยู่ได้นะ ก็เลยเพราะฉะนั้นนานๆก็มารดที <laughs> ก็เรียกว่ามาเติมความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ เนี่ยต้นนี้โตแล้วเนี่ย FC นี่เห็นตั้งแต่ต้นเล็กๆเนี่ยต้นนี้โตแล้ว เนี่ยต้นนี้ก็โตแล้วนี่ ต้นนี้ก็โตแล้วนะนี่ เริ่มแผ่กิ่งก้านสาขาแล้วเนี่ย นะโอ้ยแยกแขนงแล้วตอนเนี้ย เนี่ย รดใบให้หน่อยจะได้ชุ่มชื้นนะเอ้า โตไวๆนะเป็นร่มเงา เป็นร่มเงาเนาะนะ ต้นไม้เห็นไหมเวลาเรามีสถานที่เรามีต้นไม้เราก็มีที่หลบแดด นะหลบแดดนะเพราะว่าต้นไม้เวลา เราไปตรงไหนมีแดดร้อนถ้าเรามีต้นไม้เนี่ยเราก็จะหลบแดดได้ นะนี่แหละ เนี่ยลุงถึงบอกรักต้นไม้ไง โตขึ้นก็จะเป็นที่บังแดดให้กับเราได้ พื้นที่อย่างนี้ก็ปลูกได้อยู่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่แบบ พื้นที่บ้านเราเล็กๆนะเราก็ปลูกต้นไม้ใหญ่ๆไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบัง